ขัวเซวังเกตเนาะ บัดแล้วน้ำมานี่ก็สิขึ้นเต็มนี่พี่น้อง นี่ๆ เต็มละ จนแบบเต็มอันนี้ตะฝั่งนี่เนาะพี่น้อง ขัวเซวังเกต อันนี้น้ำมันแห้งแล้ว บ้านเซวังเกตนะ เอิ้นแบบนี้ก็จังสิฮอดบ้านหนองลำจัน โอ้ บรรยากาศดีดี คิดฮอดบ้านเด้ บ่ได้อยู่กรุงเทพก็ต้องคิดฮอดบ้านเด้ อายานมันออกกระเบื้อนะ
บ่ เขาหว่านกล้า มันเป็นธรรมชาติของแมงกะเบื้อนะ เขาหว่านกล้าแล้วมันเป็นแบบนี้
เนี่ย บ้านเซวังเกต
บ้านนั้นบ้านเกต บ้านนี้บ้านเซ
อันนี้บ้านเซ คือบ่รู้
อ๋อ เซวังเกต
แม่น
ตลาด
แล้วแต่คนอยากฮ้องนะ ฮอดบ้านหนองลำจันแล้วเด้อ แต่ก็ยังบ่ได้ฮอดวัดดอก อันนี้จะมีเสาสัญญาณพี่น้องทุกบ้านนะ
สัญญาณมีสองหลัก
สองหลักบ่นี่ เซวังเกตก็มี แล้วก็อันนี้ก็บ้านหนองลำจันนะ หอไตรปิฎก นี่เป็นตลาดเขาเนาะ
แม่น
ตลาดหนองลำจัน
เอามาบ่พอมื้อ
ตลาดบ้านหนองลำจัน ตอนแลงมีบ่
บ่มี มันมา มันมีตลาดวันพฤหัส
วันพฤหัสกับวันจันทร์ อันนี้เวียดเด้อพี่น้อง อันนี้ของเวียดขาย ของไอ้เวียดนะ โอ้ เส้นทางฮอดแล้วเหรอ โอ้ พี่น้อง มาครั้งแรกนะ อันนี้ทางเข้าทำไม หอไตรปิฎก บ่อน นี่ โอ้ ทางประเทศมาฮอดนี่ สมัยนั้นเข้ายากบ่ สมัยนั้นเข้ายากบ่
สมัยนี้เข้าง่าย
สมัยนี้เพราะว่าเพิ่นอันนี้เนาะ เพิ่นเทพื้นให้ เพิ่นลาดยางให้
เงินมาแต่ต่างประเทศ
เงินมาแต่ต่างประเทศบ่
ต่างประเทศซอย
แล้วสิ้นได้ใส่ตอนใด
ใส่เลยก็ได้
มา สบายดีสวัสดีพี่น้องตอนนี้น้องทุนก็อยู่ที่ วัดหนองลำจันทร์แล้วเด้อพี่น้อง น้องทุนกะเพิ่นก็บ่ให้ใส่เกิบเขาเนาะพี่น้องแต่ว่านุ่งทรงเขาได้แล้วก็ไปเปลี่ยนอยู่ข้างในเอาเนาะ มาเที่ยวแหล่งที่สองมื้อนี้มาจากดงลิงพี่น้องแล้วก็มาหนองลำจันทร์ต่อ นี่เนาะเลยเพิ่นก็จอดรถอยู่นี่ เดี๋ยวเราก็สิย่างเลาะจากจุดใดก็บ่รู้นะแล้วแต่ผู้พาเลาะเลยนะ
ตรงอันนี้ก่อน
วันนี้ให้เอื้อยเป็นไกด์นำพาเที่ยว เริ่มจากจุดใดก็ได้
เอาหม้อเอาคันลูกคันละ10ผูกแขนกับหม้อผูก
เอาสีหยังเถอะ คัน
แล้วแต่เด้อเอามักที่ได้ก็เลือกเอา
คันสี อ๋อ เอาสีเหลืองอ่ะใส่ข้างหน้า
ที่แห้ง
สีเหลืองไปสิลงไปทำงาน
เจ้าหมันเจ้าเยินความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเอาไปทำการทำงานก็หาได้ร่ำรวยถึกหวยรวยเบอร์เอามันเงิน เอา มีออกขับมันเงินลายอยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่สุขภาพเข้มแข็งไปทำงานก็ให้ได้หน้าที่การงานให้อยู่ดีไม่แห้งเอา ให้เงินมันเงิน
ขอซื้ออันนั้นเลยขายแบบนี้
อันนั้นก็ เจ้าโม่จะได้ก็เอาหายโม่10เอาหาย10โม่20หาย20อาใช้นี่ลูกเงินโม่คัน
เอาใส่แล้วเมื่อกี้
ได้ใช้ไปหาพันบ่แม่นนะ
โดยใส่แล้ว
ไปหาพันเนี่ยบ่คันละ10ลูกอันนี้ ไปหาพันนี่ถือว่าผูกแขน
อันนี้ใส่แล้ว อันนี้สิขึ้น
เจ้ายังบ่ใช้อันนี้
ใส่แล้วเมื่อกี้นี่
เจ้าใช้ใบเพียง
ใส่ไปหาพัน
ไม่หาพันใบเดียวนี่
ใบนั้นแหละ
คันละ10ลูกอันนี้เงินผูกแขนลูก
อันนี้ได้อันนี้คอยสิขึ้นไปเท่านั้น
เอาขึ้นไปเทิงขาคันจะยังไม่ใส่เจ้าก็ใช่ไหมเจ้าจะขึ้นเทิง เจ้าหม้อเอาคันได้ลูกเจ้าบ่ได้หม้อนะเอาคัน แม่ว่าหม้อเอาคันคันละ10นี่เจ้ายังบ่เข้าใจ อันนี้เงินเจ้าผูกแขนนี่5,000นี่บ่ อันนี้เจ้าต้องใส่นี่คันละ10ใส่นี้นี่ไว้นั่นก็ใส่นี้เจ้าสิใส่เจ้าใจใส่จังหากอันขึ้นเทิง
อ๋อนึกว่าใส่ในนี้
ว่าอันใส่นี่นี่ใส่ตั้งหากลูกอันนี้บ่คันลูกเจ้ายังบ่เข้าใจ
บอกเข้าใจ ซื้อเอาน้ำหาพันโมน้ำ
เอาคันก็เอา
บ่ได้ไปให้แม่ปลูกให้นั้น
ให้เก็บไปปะ
อ้าวคือเอาขันเลย
เชื่อบ่
คันเกินไหว
ลืมค่ะพี่น้องถือขันไปหนักพี่น้อง ลืมขัน นี่ขันเป็นขันนะพี่น้อง ไม่ใช่
คนมาหลาย
คนเริ่มมาแล้ว คนก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มฮ้อน
บ่ฮ้อนเลย
บ่ฮ้อนบ่
ก็ถือว่าปกติ
บ่ฮ้อนอ่ะ
นี่บ่ปลาเพิ่นว่าปลาอยู่ในนี่
ปลากับพุ่นแหละ
อ๋ออยู่พุ่นเนาะ
ต้องขึ้นไปหาเพิ่นก่อน
ขึ้นมาฮอดไตพี่น้อง
ยังก็บ่ได้
ตลอดทาง เลยเด้ ใช่แล้วเงินอยู่นี่เตรียมมาเลย
ไปใส่อยู่ข้างในก็ได้ ถ้าต้องย่างก่อนสามรอบ
ย่างก่อนสามรอบ อ๋อ ย่างไปทางใดทางซ้าย
ย่างไปเที่ยวเลยไปทางนี้
ทางนี้บ่
ย่างก่อนสามรอบ
อ๋อ ครบสามรอบแล้ว
โทรศัพท์เจ้า โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์ก่อน
มาหาผู้ใหญ่ คนสามเที่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะพุทธาวุสาธัมมะพุทธะพุทธา สังฆะพุทธะวุสาหังบูเชสามิอัตถิติขังมาลาบุพังอหังสิเนขะลินโตปะคาตยังนิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสังฆเจ้า คุณแก้วสามประการ คุณຄູບາອາຈານ คุณพ่อท่านทั้งห้าพระองค์ คุณหอไตรปิฎก และคุณศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่หอไตรนี้ นี่แหละพ่อท่านเอ้ย มีแม่ออกมาแต่พู้นแหละ ทางดงมะกอกพู้นแหละพ่อท่านเอ้ย มาฮอดมาเถิงพ่อท่าน และเพิ่นขึ้นมานี่ ก็มีขันห้า มีหมากเบ็งซ้ายขวา มีปัจจัย และขึ้นมาคารวะสมมาพ่อท่าน ขึ้นมากราบไหว้ มาขอลาภขอพรได้พ่อท่านเอ้ย เพิ่นมาขอลาภขอพร ขอเงินขอทอง ขอใบโพธิ์ใบไฮนำพ่อท่าน และขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นนั้นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้แม่ออกทั้งสองคนมาแต่ดงมะกอกนี่ได้ ความไข้บ่ให้แม่ออกทั้งสองคนมาแต่ดงมะกอกนี่มี ให้เพิ่นหายพยาธิโรคา พยาธิเกิดเก่าก็ดี เกิดใหม่ก็ดี ให้หายไปนำ ปีเก่าปีใหม่มา ขอให้แม่ออกทั้งสองคนมาแต่ดงมะกอกนี้ ก็ขอให้เพิ่นมีแต่โชค ให้มีแต่ลาภ ให้มีแต่รวย ไปทางใดให้มีแต่คนหันนับหน้าถือตา ค้าขายง่ายมืออันใดก็ดี ขอให้เพิ่นนั้นสะดวกสบาย ซื้อได้ขายหมานเบิดทั้งสองคนนี่แหล้ว เพิ่นจึงพากันมาแต่ดงมะกอก จึงขึ้นมากราบไหว้ขอพรนำพ่อท่านทั้งห้านี่แหละ เพิ่นได้ยกมือขอนำพ่อท่านนี่แหละ เพิ่นได้ย่อมือไหว้ขอเพิ่งบุญคุณของพ่อท่านทั้งห้า ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจวาสนา ผู้เหยียบดินเห็นฟ้าก่อน ผู้ฮู้แจ้งตาทิพย์ และผู้ที่สิบบัญชาหาบรรลือ ก็ว่าพ่อท่านทั้งห้าพระองค์นี้ เป็นที่กราบไหว้ของมวลมหาชน แม่ออกทั้งสองคนจึงพากันมาแต่ดงมะกอก จึงขึ้นมากราบไหว้ขอพร ขอให้แม่ออกทั้งสองคนมาแต่ดงมะกอกนี้ ขอให้เพิ่นได้เพิ่นดีได้พ่อท่านเอ้ย ขอเพิ่งบารมีบุญคุณของพ่อท่านนี่แล้ว ให้เพิ่นได้เพิ่นดี ให้เพิ่นมีเพิ่นหัง ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย ให้เพิ่นมีแต่เงินแต่ทอง เงินให้ไหลนอง ทองให้ไหลมา เงินดอลลาร์ให้ไหลเข้า เพิ่นค้างเจ็บให้แม่ออกทั้งสองคนนี่ค้างได้ เพิ่นค้างไข้ให้แม่ออกทั้งสองคนมาแต่ดงมะกอก ให้เพิ่นค้างหังค้างมีนับแต่มื้อนี้ต่อไป ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจ ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเถิด พ่อท่านเอาเถิด ย่อขันที่เจ้าก็เว้าเอง บัดนี้มีหยังเจ้าอยากเว้ามาขอพรตัวใดแล้วก็เจ้าเว้าในใจเจ้าแหละ และอยู่ดีมีแฮงโชคหมาน ดำนาแล้วบ่ อยู่ดงมะกอก
ยังบ่ทันดำ หากะสิหว่านกล้า ถ่ายบ่ได้
ถ่ายได้เนาะพ่อใหญ่
ไปขึ้นมา
กลับมาไทยบ่
โดย น้องสาวเพิ่นกลับเมือไทย เพิ่นมาพักผ่อน เพิ่นเลยว่ายังบ่เคยไปหอไตจักเทื่อ เพิ่นว่า
ປັດໄຈ
ເລີຍຢາກມາ ເพิ่นວ່າ ຜູ້ສ້າງຫໍໄຕແມ່ນ.
ອໍ ຜູ້ສ້າງຫໍໄຕຂຶ້นมาเนาะ.
ໄປ.
ມີແຕ່ຮູບ.
ມີແຕ່ຮູບເພິ່ນ ເພິ່ນປະ ເพิ่นบ่อยู่เลยเด้.
ອໍ.
ມີແຕ່ຮູບເພິ່ນ. ໄປ.
ໄປແລ້ວ ໄປ ອອກພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ມີອາຫານປາ 5,000 ກີບ ເອົາສອງຖົງ ສອງຖົງ 10,000.
ເອົາຖົງ ເອົາສອງ.
ເອົາສອງ ຄົນລະຖົງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ໄປຫໍໄຕທີ່ນ້ອງທູນພາຂຶ້ນນະ ອະນາຄົດເຂົາກໍຊິໃຫ້ຂຶ້ນຫໍໄຕນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮັດໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ມີພະຍານາກນຳ ພະຍານາກສາມຫົວພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ສ້າງນີ້ມາຈາກສະຫະລັດອາເມລິກາພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຜູ້ສ້າງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍແມ່ນນະພີ່ນ້ອງ ມາຈາກ USA ນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຜູ້ສ້າງຫໍໄຕນີ້ເນາະ.
ຂໍຫຍັງ? ຂໍເບິ່ງເຕົ່າບໍ?
ຂໍເບິ່ງເຕົ່າ. ວິ ນີ້ ຫົວເຕົ່ານະ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍເຫັນແລ້ວນະ.
ເຫັນແລ້ວ.
ນັ້ນນະ.
ໃສ?
ເຫັນບໍ່? ແມ່ນແທ້ໆ.
ປາທອງກໍມີໄດ໋ ປາດຸກທອງ.
ລອງໃຫ້ເບິ່ງ.
ຂໍແດ່ເດີ ຂໍໃຫ້ເຫັນແດ່ເດີ.
ຊິມີຫຼືບໍ່ປາ? ບໍ່ໄດ້ເຫັນງ່າຍໆເນາະ.
ລູກຫຼານຢາກເຫັນ ມາໃຫ້ເບິ່ງແດ່.
ມາເບິ່ງປາພີ່ນ້ອງ ຢູ່ອັນນີ້ ຢູ່ວັດໜອງລຳຈັນ. ຖ້າເຫັນເຕົ່າກໍດີບໍ່?
ເຕົ່າທອງ.
ເຕົ່າທອງ.
ປາດຸກທອງ.
ປາດຸກທອງ ອໍ.
ຕົກມາ ຫາເງິນຫາຄຳ.
ຢ່າໃຫ້ໝົດ ໃຫ້ຕ້ອງເພິ່ນ. ປາຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ.
ປາຫຼາຍ.
ສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນມາ ບໍ່ແມ່ນເທດສະການເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນຊິມາຍາມ
ເທດສະການຊິມີຄົນມາໃຫ້ອາຫານປາຫຼາຍ. ນີ້ຈະເປັນໜອງປາພີ່ນ້ອງ. ຈຸດນີ້ ມີນ້ຳຕື້ນບໍ່? ມີປາດຸກທອງນຳພີ່ນ້ອງ. ຮະ?
ບໍ່ເຫັນປາດຸກ.
ບໍ່ເຫັນປາດຸກ. ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ບຸນບໍ່ຮອດ.
ປາຍັງບໍ່ມາ.
ອ້າວ ບໍ່ມີຮອດປາຫວາເດ?
ບໍ່ມີປາ ບໍ່ມີ ມີແຕ່ພວກປາລອຍນ້ຳມາ. ປາໃຫຍ່ <laughs> ປາຫົກໂຕ. ໄປຫາອົງໃຫຍ່.
ຍ່າງໄປນີ້ ໄປຫາພະພຸດທະຮູບອົງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້. ໄປແກະອີ່ຫຍັງວະ ແກະປ່ຽນແບັດພີ່ນ້ອງ. ຝາໂກໂປຕົກລົງໄປໃນນ້ຳ ຄວາມຊຸ່ມຊ່ຳ. ລົງທຶນໄປງົມມາພີ່ນ້ອງ. ໄປ <laughs> ເຖິງມັນຊິຕົກນ້ຳ ແຕ່ເຮົາກໍຍັງເຈີນະ. ໂອ້ຍ ມັນຕົກນ້ຳບໍ່ເລິກ ມັນຕົກຕື້ນໆ ກໍບໍ່ໃສ່ດອກ. ໃນເມື່ອຕົກແລ້ວກໍຊິເກັບໄວ້. ດຽວພັດຕົກອອກຈາກຖົງອີກເນາະ. ຍັງຖ່າຍບໍ່ງາມ.
ອົງໃຫຍ່.
ເພິ່ນມີທູບທຽນນະ.
ສາທຸ. ມີຫຍັງ ມີບໍ່?
500 ລ້ານ 500 ລ້ານເນາະ.
500 ລ້ານ ເພິ່ນໃສ່ຢູ່ຕົງເບິດລະ.
ນີ້ລົງໄປແລ້ວ.
ມາກາບໄຫວ້.
ຈຸກເລີຍ.
ກັນ ເອີ ພີ່ນ້ອງ ຫໍໄຕ ຫໍໄຕປິດົກ. ນີ້ເປັນຫໍອັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ສ້າງກະຖືວ່າມີເງິນ ເສດຖີເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ສ້າງກະຖືວ່າເປັນເສດຖີ ຜູ້ສ້າງ ນີ້
ປະມານຈັກປີອະ?
100 ປີ 100 ກວ່າປີ.
ສະໄໝແຕ່ກີ້ນີ້ໃສ່ເກີບເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້.
ສະໄໝແຕ່ກີ້
ທຸກມື້ນີ້ກໍຍັງຊິໃສ່ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເຂົາ ໃສ່ເກີບແຕ່ກີ້ແຫຼະ ແມງເຜິ້ງນະມັນໄລ່.
ອ້າວ ບໍ່?
ຖືວ່າເປັນສັນຍະລັກຂອງການບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເກີບ.
ເອີ ໃສ່ເກີບແລ້ວເຜິ້ງໄລ່ ເຂົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ປີນີ້ບໍ່ເຫັນເຜິ້ງ. ປົກກະຕິເຜິ້ງມັນຊິມາ
ເຜິ້ງ ເຜິ້ງຢູ່ແຖວໃດ?
ມັນຈັບແຖວນີ້
ແຖວນີ້. ອໍ ນີ້ຈັກປີໃດຊິຂຶ້ນເນາະ ຫໍນີ້?
ຍັງວ່າ
ຈັກປີໃດເນາະ ຕ້ອງເຮັດບຸນໃຫຍ່ກັນບໍ່ຂຶ້ນກະ ເຮັດບຸນໃຫຍ່ເນາະ. ເອີ ໄປໃສຕໍ່? ມີຊ່ຳນີ້ບໍ່? ມີຊ່ຳນີ້ບໍ່? ເລາະໃສ່ອີກ?
ໝົດແລ້ວ
ໝົດແລ້ວເນາະ.
ມີແຕ່ອົງໃຫຍ່ ມີແຕ່ອົງພະ.
ພີ່ນ້ອງມາທ່ຽວວັດໜອງລຳຈັນ ມື້ນີ້ນ້ອງທຸນກໍຊິຂໍປິດຄລິບກ່ອນເດີ ແລ້ວເຈີກັນທີ່ສຸຍຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.